สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทางหลักสิบล่างคู่คี่ มาฝากนะครับ จัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ สำหรับหลักสิบล่างคู่คี่สูตรนี้เดินมาแล้วสิบสี่งวด งวดที่หนึ่งเริ่มเดินจากงวดที่ออกสี่หกนะครับ สูตรคำนวณได้เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ก็ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เลขที่ออกสี่หกก็เข้านะครับ มาดูงวดที่สอง สูตรคำนวณได้หกแปดศูนย์สองสี่เป็นเลขคู่นะครับเลขที่ออกหกหก งวดที่สามคำนวณได้สี่หกแปดศูนย์สองเป็นเลขคู่อีกนะครับหลักสิบ ออกสี่สี่ งวดที่สี่คำนวณได้หกแปดศูนย์สองสี่ เป็นเลขคู่อีกเช่นเคยนะครับออกหกสาม งวดที่ห้า คำนวณได้ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเป็นเลขคี่เลขที่ออกหนึ่งสี่นะครับ ขอลงไฮไลท์ไว้ชัดๆนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเป็นเลขคี่เลขที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ งวดที่เจ็ดคำนวณได้หกแปดศูนย์สองสี่เป็นเลขคู่เลขที่ออกแปดห้านะครับ งวดที่แปดคำนวณได้แปดศูนย์สองสี่หกเลขคู่อีกนะครับ ออกแปดเก้า งวดที่เก้าคำนวณได้สี่หกแปดศูนย์สอง หลักสิบเป็นเลขคู่นะครับหกหกหนึ่ง ก็เข้าที่เลขหกนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้ แปดศูนย์สองสี่หกเป็นเลขคู่ เลข คู่นะครับ เลขที่ออกศูนย์เก้านะครับเข้าที่เลขศูนย์ งวดต่อมางวดที่สิบเอ็ดคำนวณได้สองสี่หกแปดศูนย์ ตัวนี้ก็ได้เลขคู่อีก เลขที่ออกสี่สามนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลขคี่ งวดที่สิบสองนะครับห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามเลขที่ออกเจ็ดเก้า งวดต่อมาคำนวณได้เลขคี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับ เลขที่ออกเจ็ดแปด มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่สิบสี่คำนวณได้เลขคี่สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง เลขที่ออกเก้าศูนย์ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับก็ถือว่า เดินดีพอสมควรนะครับ มาดูงวดวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ว่าคำนวณได้เลขอะไร สำหรับสูตรหลักสิบล่างคู่คี่สูตรนี้นะครับ ใช้หลักหมื่น หนึ่งครั้งบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหลัก หน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งบวกสามคงที่นะครับ แปดสองเป็นสิบหก ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกเจ็ด ได้สาม สามบวกสาม เท่ากับหกในตัวแรกนะครับ เป็นเลขคู่ เลขคู่ก็หก แปด ศูนย์ สอง สี่นะครับ สูตรนี้ x บวกสองบวกสองบวกสองนะครับ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ งวดนี้ ได้เลข คู่นะครับ ก็ไปลุ้นในวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นเลขคู่ในตำแหน่งหลักสิบนะครับสำหรับ สูตรที่แอดชนไว้ในหลักสิบก็เน้นไปที่เลข หกนะครับ ตัวเลขมันเยอะนะครับมีถึงห้าตัวเป็นเลขคู่ ตัวไหนจะเด่นมาดูสูตรนี้นะครับมาดูสูตร อ๋อแอดลืมบอกไปว่าสูตร หลักสิบล่างคู่คี่สูตรนี้ เป็นสูตรที่สามที่แอดลงให้ในเทียบชนหลักสิบนะครับ ตัดมาแค่สี่ตัวนะครับ ชนไว้ที่เด่นหกรองสี่นะครับ มาดูว่า ห้าตัวนี้ตัวไหนจะเด่น ใช้สูตร เด่นล่างคู่คี่สามตัวเดินดีนะครับสูตรนี้เดินมาถึงยี่สิบแปดงวด เดินมาแล้วยี่สิบเจ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบแปดนะครับ แอดลงให้ชมไปแล้วนะครับ งวดนี้ได้หกศูนย์สอง มาดูกันว่า เอามาเทียบชนกันนะครับได้เลขคู่เหมือนกันนะครับงวดนี้ ก็จะเด่นไปที่ หกศูนย์สองนะครับ ตัวเด่นสุดๆก็คือเลขหกนะครับ ชนกันหกศูนย์สองนะครับเป็นเลขคู่เหมือนกันจะสังเกตว่าสองสูตรนี้ เป็นสูตรคู่คี่เหมือนกันนะครับ ถ้าต่างกันเมื่อไหร่ก็จับคู่กันมา เป็นเลขสองตัวเลยนะครับ ย้อนไป งวด ถอยหลังไปงวดนี้ชนกันชนกัน นะครับ ถ้างวดไหนที่มันไม่ชนกันก็จะจับคู่กันมานะครับ ก็จะ เน้นไปที่สามตัวหก ศูนย์ สองนะครับจับชนเด่น สำหรับสูตรที่แอดชนเด่นไว้มันจะเน้นตัวเดียวที่เลขหกเพราะฉะนั้นก็ เน้นๆไปที่เลขหกนะครับ ตัวรองก็จะเป็นเลขศูนย์กับเลขสองนะครับ วางไว้เลยที่เลขหกนะครับหลักสิบล่าง สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็นำไปใช้นะครับท่านที่ขัดใจก็ดูผ่านๆไปนะครับ ถ้าไม่โดนใจก็มองผ่านๆไปนะครับ ไม่มีใครทราบว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับต้องไปลุ้นในวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ มาเทียบกันแล้วมันจะเด่นไปที่เลขหกนะครับส่วนใหญ่ สำหรับชุด เก่าที่ เดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า ชุดนี้ ที่แอดวางไว้ ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับเป็นชุดที่ตามต่อ จากงวดที่ผ่านมา ชุดนี้วางเป็นงวดที่สามนะครับ มันก็จะไปเด่นที่เลขหก แต่ถ้าใครชอบเลขศูนย์ก็ เลือกเลขศูนย์นะครับ มี เอฟ ซี บอกว่ามีศูนย์แน่นอน ก็ เอาเป็นตัวรองไว้นะครับ สำหรับสูตรของแอดมันชนที่ หก เน้นๆเลยนะครับ ก็เลือกตัวที่ชอบนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับมันอาจจะเข้าหรือไม่เข้า แอดก็ไม่ทราบได้นะครับขึ้นอยู่กับดวงของท่านผู้ชมนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ แคปไว้เทียบสองสูตรนี้นะครับแอดลืมแอดลืมย่อยแคปนะครับแคปไว้ได้เลย เน้นไปที่หกศูนย์สองนะครับ มาแน่นอนหนึ่งตัว ทุนน้อยฟันที่เลขหกนะครับ